นิพพาน สตูดิโอ รายการที่จะพาเราไปสำรวจความหมายของชีวิต เวรกรรมมีจริงไหม นี่คือคำถามที่มนุษย์ทุกยุคทุกสมัย ตั้งใจถามใจตัวเอง ในโลกที่ความดีและความชั่วปะปนกัน จนแยกไม่ออกง่ายๆ คนที่ตั้งใจทำความดีแทบตาย กลับต้องเจอความทุกข์ ส่วนคนที่ทำผิด กลับได้ดีในชีวิต คำถามนี้ไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนแบบง่ายๆ เพราะเวรกรรมเป็นเรื่องของกฎแห่งเหตุผลที่ซับซ้อน ไม่ใช่เรื่องที่ผลลัพธ์จะต้องเห็นชัดเจนทันทีทันใด และก็ไม่ใช่เรื่องที่ใครจะสามารถจับต้อง หรือพิสูจน์ได้ด้วยตาเปล่า แต่เราสามารถเรียนรู้และเข้าใจเวรกรรม ผ่านประสบการณ์ของชีวิต ผ่านการสะท้อนใจและการสังเกตในความเป็นจริงรอบตัวเรา ว่าทุกการกระทำไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ จะส่งผลต่อชีวิตเราทั้งทางตรงและทางอ้อม ลองนึกถึงชีวิตของคนสองคน คนแรกใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ มีน้ำใจ ช่วยเหลือคนรอบข้าง คนที่สองเลือกทางลัด โกง เอาเปรียบผู้อื่นเพื่อความสะดวก ในระยะสั้น คนที่เลือกทางลัดอาจจะดูเหมือนได้ดี แต่ในระยะยาว ผลของการกระทำจะสะสม และส่งผลกับจิตใจของเขาเอง เวรกรรมไม่ใช่เครื่องจักรที่ตอบสนองทันที แต่เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูก บางเมล็ดต้องใช้เวลาหลายปีจึงจะงอกงาม บางเมล็ดแม้จะถูกฝังลงไปลึกแค่ไหน ก็จะงอกออกมาในเวลาที่เหมาะสม ผลของกรรมไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบเดียวกับสิ่งที่เราคิด เช่นคนที่ทำร้ายผู้อื่น อาจไม่ได้รับผลกรรมจากคนเหล่านั้นโดยตรง แต่เขาอาจได้รับผลกรรมในรูปแบบของความทุกข์ในใจ ความกลัวหรือความวิตกกังวลที่ไม่อาจสลัดออกไปได้ง่าย ๆ ในทางตรงกันข้าม คนที่ทำดีอาจไม่ได้รวยหรือมีชีวิตที่สุขสบายในภายนอก แต่เขาจะได้รับความสงบสุขในใจ ความสุขจากการได้ทำดี และความเคารพจากผู้อื่น การทำดีที่แท้จริงจึงไม่ใช่การหวังผลตอบแทนจากภายนอก แต่เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ และความรู้สึกสงบที่ไม่ขึ้นกับปัจจัยภายนอกใดๆ หลายคนสงสัยว่าเวรกรรม ถ้ามีจริงทำไมบางคนทำดีแต่ยังเจอเรื่องร้าย คำตอบคือ กรรมไม่ได้ทำงานเหมือนเครื่องมือที่ตอบสนองทันที ผลกรรมบางครั้งอาจจะล่าช้า หรืออาจจะส่งผลในรูปแบบที่เราไม่เข้าใจในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งอาจจะมาถึงในชีวิตในนี้ หรือในชีวิตภายหลัง ในปรัชญาตะวันออก เช่นศาสนาพุทธ เวรกรรมคือสิ่งที่ส่งผลสะสมจากอดีตชาติมาสู่ปัจจุบัน ซึ่งทำให้ความยุติธรรมในชีวิตนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีเสมอไป แต่ถ้าเรายึดมั่นทำดีเรื่อยๆ กรรมดีจะสะสมและส่งผลในท้ายที่สุด คนที่เข้าใจเวรกรรม ไม่กลัวที่จะทำความดีแม้ว่าจะยังไม่เห็นผลตอบแทนในทันที เพราะเขารู้ว่า ทุกการกระทำที่ดีจะสร้างแรงบันดาลใจ สร้างความสงบในใจ และเป็นเหตุให้เกิดความสุขอย่างแท้จริง การทำดีจึงไม่ใช่เรื่องของการแลกเปลี่ยน แต่เป็นเรื่องของการให้โดยไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่เรามอบให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ เมื่อเราทำดีด้วยใจบริสุทธิ์ สิ่งที่เราจะได้รับกลับมา คือความสงบ ความสุข และความมั่นคงทางใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยั่งยืนและมีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใดในโลก ในชีวิตจริง มีเรื่องราวมากมายที่แสดงให้เห็นว่า ความดีจะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบที่หลากหลาย บางคนได้รับความเคารพนับถือจากชุมชน บางคนได้รับความรักและความสัมพันธ์ที่ดี บางคนได้รับโอกาสดีโดยไม่คาดคิด แต่ผลตอบแทนเหล่านี้อาจไม่ใช่ในรูปแบบที่เราอยากให้เป็นเสมอไป และบางครั้งอาจต้องใช้เวลานานกว่าจะเห็นผล ดังนั้น เราจึงควรทำความดีด้วยความตั้งใจและศรัทธา ไม่ใช่เพียงเพราะหวังผลลัพธ์ที่จับต้องได้เท่านั้น เวรกรรมสอนให้เรารู้จักอดทน รู้จักให้อภัย และรู้จักปล่อยวาง การที่เรายังทำความดีแม้ในยามลำบาก คือการสร้างตัวตนที่แข็งแกร่งและมีคุณค่า จงอย่าลืมว่า ความดีที่เราให้ไปนั้น ไม่เคยสูญเปล่า มันจะกลับมาหาเราในรูปแบบที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะในรูปของความสุขในใจ หรือการตอบแทนจากโลกภายนอก เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องร้ายหรือความไม่ยุติธรรมในชีวิตแค่ไหน จงจำไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในเส้นทางนี้ และเวรกรรมมีบทบาทที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่ตาเปล่าจะเห็น การเข้าใจเวรกรรมอย่างถูกต้อง จะทำให้เรามีจิตใจที่สงบ มีความอดทนมากขึ้น และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแม้ในช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุด ในที่สุด เวรกรรมไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราต้องกลัวหรือท้อแท้ แต่เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราเรียนรู้และเติบโต เป็นครูผู้เงียบสงบที่ช่วยชี้นำให้เราเดินทางในเส้นทางของความดี และความสุขที่แท้จริง จงใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทำความดีด้วยใจบริสุทธิ์ และเชื่อมั่นว่าเวรกรรม จะนำพาคุณไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง เมื่อเราลองมองลึกลงไปในความหมายของเวรกรรม เราจะเห็นว่าเวรกรรมไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการได้รับผลกรรมดีหรือร้ายในชีวิตนี้เท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการเดินทางของจิตวิญญาณของเราผ่านหลายชาติภพ ชีวิตมนุษย์เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของการดำรงอยู่ในจักรวาล บางครั้งที่เรามองเห็นในปัจจุบัน อาจจะเป็นเพียงผลลัพธ์จากการกระทำที่เราทำไว้ในอดีตชาติ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราคิดหรือจดจำได้อย่างชัดเจน แนวคิดนี้สอนให้เรารู้จักคำว่าความอดทน เพราะบางครั้งเราต้องเผชิญกับผลของกรรมในรูปแบบที่ไม่เข้าใจ และต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันอย่างมีสติและความสงบ เวรกรรมยังช่วยเตือนใจให้เราระวังในการกระทำทุกอย่าง เพราะทุกคำพูดทุกการกระทำมีผลต่ออนาคตของเรา แม้ว่าในวันนี้เราจะไม่เห็นผลนั้น การทำความดีอย่างจริงใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่เพื่อหวังผลตอบแทนจากผู้อื่นหรือโลกภายนอก แต่เป็นการสร้างความดีงามในใจ และสร้างบรรยากาศดีๆ ให้กับชีวิตของเราเอง เมื่อเราทำดีด้วยใจบริสุทธิ์ แม้ไม่เห็นผลทันที เราจะได้รับความสุขภายในใจอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ยั่งยืนและไม่มีใครพรากไปได้ ในชีวิตประจำวัน เราอาจพบเห็นผู้คนที่ดูเหมือนจะได้รับผลตอบแทนดีจากการทำผิด แต่ในทางจิตวิญญาณ เขาอาจต้องแบกรับความทุกข์ ความวิตกกังวล หรือความรู้สึกผิดที่ลึกซึ้ง ซึ่งอาจเป็นผลกรรมที่ยังไม่ปรากฏ นอกจากนี้ การทำความดีไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โต อาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน เช่นการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน การพูดจาดีๆ การให้อภัย และการดูแลจิตใจของตัวเองให้สงบ ความดีเหล่านี้เมื่อสะสมมากขึ้น จะเป็นแรงบันดาลใจและพลังที่ช่วยให้เราก้าวผ่านความยากลำบากในชีวิตได้ เวรกรรมยังเตือนให้เรารู้จักคำว่า ความรับผิดชอบ ทุกการกระทำของเราไม่ใช่แค่ส่งผลกับตัวเองเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อคนรอบข้างและสังคมด้วย ดังนั้น การใส่ใจในการกระทำของตัวเอง และพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องอย่างที่สุด คือหนทางที่ช่วยลดเวรกรรมไม่ดีลง และเพิ่มพูนกรรมดีให้กับชีวิต เมื่อเรายอมรับและเข้าใจในกฎแห่งเวรกรรม เราจะมีความกล้าที่จะเผชิญกับความจริง และมีความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น เพราะเวรกรรมไม่ใช่การลงโทษ แต่คือครูที่คอยสอนให้เราเติบโต สุดท้ายนี้ อยากให้ทุกคนลองหันมามองตัวเองว่า การกระทำในวันนี้ของเราจะสร้างอนาคตแบบไหน และพร้อมจะรับผลของกรรมเหล่านั้นด้วยใจที่สงบและมั่นคงหรือไม่ จงจำไว้ว่า เวรกรรมคือกฎแห่งจักรวาลที่ไม่เคยลืม และการทำดี คือสิ่งเดียวที่สามารถชำระล้างกรรมไม่ดีได้ เมื่อเราพูดถึงเวรกรรม หลายคนอาจรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว หรือเรื่องที่ซับซ้อนเกินไป แต่จริงๆ แล้ว เวรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัว ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทุกคนอย่างลึกซึ้ง เวรกรรมคือการสะท้อนของการกระทำและเจตนา ไม่ใช่แค่เรื่องของผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัด แต่เป็นสิ่งที่ส่งผลต่อจิตใจและวิญญาณของเราอย่างแท้จริง ลองนึกถึงเวลาที่เราทำผิดพลาด แม้ไม่มีใครเห็นหรือไม่มีใครตำหนิเรา แต่ในใจเรายังรู้สึกผิดและไม่สบายใจ นี่แหละคือผลของกรรมที่สะท้อนกลับมาในรูปแบบของความรู้สึก ในทางตรงกันข้าม เมื่อเราทำความดีอย่างจริงใจ แม้จะไม่มีใครเห็น หรือได้รับการชมเชย แต่ในใจเราจะสงบและเบิกบาน ซึ่งเป็นผลดีของกรรมที่ส่งกลับมาในรูปแบบของความสุขภายในใจ ดังนั้นเวรกรรมจึงไม่ใช่การลงโทษจากภายนอก แต่เป็นการตอบสนองจากภายในจิตใจของเราเอง ในสังคมปัจจุบันที่ความเร่งรีบและการแข่งขันสูง หลายคนอาจหลงลืมหรือมองข้ามเรื่องของเวรกรรม เลือกที่จะทำในสิ่งที่ง่ายหรือสะดวก โดยไม่สนใจผลระยะยาวที่ตามมา แต่ถ้าเราหยุดคิดและมองลึกลงไป เราจะเห็นว่าทุกการกระทำเล็กๆ ที่เราทำไม่ว่าจะดีหรือร้าย จะเป็นส่วนหนึ่งของกรรมที่สะสมและส่งผลต่อชีวิตเรา
การทำความดีในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น การรักษาสัจจะและความซื่อสัตย์ หรือแม้แต่การให้อภัยและไม่ถือโทษกัน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นกรรมดีที่ช่วยสร้างชีวิตที่ดีงามและสงบสุข และแม้ว่าในบางครั้ง เราอาจรู้สึกว่าการทำความดีไม่ได้รับการตอบแทน หรือเจอเรื่องร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่จงอย่าท้อถอย เพราะความดีจะสะสมและส่งผลในเวลาที่เหมาะสม บางทีผลกรรมอาจไม่ได้มาในรูปแบบที่เราคาดหวัง แต่มันจะมาในรูปแบบที่ดีที่สุดสำหรับเราในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต ในทางตรงกันข้าม คนที่เลือกทำผิดทำชั่ว แม้ในระยะสั้นอาจดูเหมือนได้ดี แต่ในระยะยาวจิตใจเขาจะว้าวุ่นและไม่มีความสงบ ซึ่งนั่นคือผลกรรมที่แฝงอยู่ลึกๆ เวรกรรมจึงเป็นเครื่องเตือนใจให้เราเลือกทางเดินที่ถูกต้อง และพยายามทำความดีอย่างสม่ำเสมอ เพราะนั่นคือหนทางสู่ความสงบสุขที่แท้จริง อย่าลืมว่า เวรกรรมคือกฎแห่งเหตุและผลที่ไม่เคยลืม และการทำความดีคือการสร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและงดงาม ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่เวรกรรมเป็นหนึ่งในกฎที่มั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลง มันคือกฎแห่งเหตุและผลที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทุกการกระทำของเรา บางครั้งเราอาจจะรู้สึกท้อแท้ เมื่อเห็นคนที่ทำผิดกลับได้ดี หรือคนที่ทำดีแต่เจอเรื่องไม่ดี แต่ถ้าเรามองลึกลงไป เราจะเห็นว่าเรื่องราวเหล่านั้นเป็นเพียงส่วนเล็กๆของกระบวนการเวรกรรมเท่านั้น เวรกรรมไม่ได้วัดกันจากสิ่งที่เรามองเห็นภายนอก แต่เป็นเรื่องของจิตใจและความตั้งใจที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นๆ จงจำไว้ว่า การทำความดีไม่ใช่แค่การกระทำที่เห็นได้ แต่เป็นความตั้งใจและความบริสุทธิ์ของใจที่สำคัญที่สุด ถ้าเราทำความดีด้วยใจที่แท้จริง แม้จะไม่ได้รับการตอบแทนในรูปแบบที่คาดหวัง จิตใจของเราจะเต็มไปด้วยความสงบสุข ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้ ในทางกลับกัน คนที่เลือกทางผิด แม้จะได้ผลตอบแทนในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ในใจของเขาจะเต็มไปด้วยความว้าวุ่น ความกังวล และความทุกข์ใจที่ซ่อนเร้นอยู่ลึกๆ ดังนั้น การทำความดีจึงเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจเราแข็งแกร่ง และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิต เวรกรรมสอนให้เรารู้จักคำว่าอดทนและให้อภัย เพราะบางครั้งผลของกรรมอาจไม่มาในเวลาที่เราต้องการ แต่เราต้องเชื่อมั่นว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม สิ่งที่เราทำไว้จะส่งผลอย่างแน่นอน ในหลายครั้ง การให้อภัยผู้อื่นและตัวเอง คือการปลดปล่อยเวรกรรมไม่ดี และเปิดทางให้ชีวิตเดินหน้าต่อไปอย่างสงบสุข ความดีและความชั่ว เป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน เราอาจไม่สามารถหลีกเลี่ยงความทุกข์ได้เสมอไป แต่เราสามารถเลือกที่จะมีท่าทีอย่างไรต่อมัน เลือกที่จะทำความดีแม้ในยามที่ไม่มีใครเห็น แม้ในยามที่ไม่มีใครตอบแทน เพราะนั่นคือหนทางที่แท้จริงสู่ความสุขที่ยั่งยืน อย่าลืมว่า เวรกรรมคือครูผู้เงียบสงบ ที่คอยสอนให้เรารู้จักชีวิตและความจริงที่ลึกซึ้ง เรื่องเวรกรรมสอนให้เราเข้าใจว่า การกระทำทุกอย่างที่เราทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ ล้วนมีผลต่อชีวิตของเราเองและผู้อื่นรอบข้าง แม้ว่าเราอาจไม่เห็นผลทันที แต่กรรมจะค่อยๆสะสมและส่งผลอย่างแน่นอน การทำความดีจึงไม่ควรถูกมองว่าเป็นแค่การปฏิบัติตามกฎเกณฑ์หรือความคาดหวังของสังคม แต่เป็นการเลือกทางเดินที่ช่วยให้จิตใจเรางดงาม และช่วยส่งเสริมให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น ในทางกลับกัน การทำชั่วหรือทำร้ายผู้อื่น จะสร้างความเสียหายไม่เพียงแต่ต่อผู้ที่ถูกกระทำ แต่ยังสะสมความทุกข์และบาปในใจของผู้กระทำเองด้วย แม้บางครั้ง เราอาจเห็นคนทำผิดแล้วได้ดีในชีวิต แต่ในระดับลึกๆของจิตใจ พวกเขาอาจต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานในรูปแบบที่เราไม่เห็น เวรกรรมจึงเป็นคำเตือนให้เราระวังในการกระทำทุกครั้ง และสร้างความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองและผู้อื่น ในความเป็นจริงแล้ว การทำความดีไม่ใช่เรื่องยาก แต่สิ่งที่ยากคือการทำความดีอย่างต่อเนื่องและไม่หวังสิ่งตอบแทน คนที่เข้าใจเวรกรรมจะไม่กลัวที่จะทำความดี แม้จะเจออุปสรรคหรือความยากลำบากในชีวิต เพราะพวกเขารู้ว่า ความดีจะค่อยๆส่งผลในช่วงเวลาที่เหมาะสม และจะช่วยให้ชีวิตของพวกเขามีความสงบสุขอย่างแท้จริง การรักษาความดีไว้ในใจ คือการสร้างความเข้มแข็งและความมั่นคงให้กับตนเอง ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร จงอย่าลืมว่า การทำดีในวันนี้ คือการสร้างกรรมดีสำหรับชีวิตในวันข้างหน้า สุดท้ายนี้ ผมอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองว่า ในวันนี้เราทำความดีอย่างไรบ้าง และเราพร้อมที่จะรับผลของกรรมเหล่านั้นด้วยใจที่เปิดกว้างหรือไม่ เพราะเวรกรรมมีจริง และมันจะทำงานเสมอ ไม่ว่าคุณจะเห็นหรือไม่ก็ตาม เมื่อเราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของเรื่องเวรกรรม ผมอยากให้ทุกคนได้หยุดคิดและสำรวจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เวรกรรมไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการได้รับผลดีหรือร้าย แต่มันคือกระบวนการเรียนรู้และเติบโตของจิตใจเราเอง ทุกการกระทำคือบทเรียน และทุกบทเรียนจะนำพาเราไปสู่ความเข้าใจในชีวิตที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อย่ากลัวเวรกรรม อย่าเกรงกลัวบาปจนทำให้ชีวิตขาดความสุข แต่ให้ใช้มันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตนเอง เพื่อให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน การทำความดีด้วยใจบริสุทธิ์ แม้ในยามที่ไม่มีใครเห็นและไม่มีใครตอบแทน คือความงดงามที่แท้จริงของชีวิต ซึ่งจะส่งผลดีทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ถ้าคุณรู้สึกว่าทำความดีไปแล้ว แต่ยังไม่มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จงอย่าท้อ เพราะผลของความดีอาจจะมาในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิด และอาจจะยังมาไม่ถึงเวลาของมัน ในทางกลับกัน คนที่ทำชั่ว แม้จะได้สิ่งที่ต้องการในช่วงเวลาหนึ่ง แต่สุดท้ายจะต้องเผชิญกับผลของกรรม ไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตาม เวรกรรมสอนให้เรารู้จักคำว่าความอดทนและความเมตตา เป็นการเปิดใจให้กว้าง ยอมรับทั้งความสุขและความทุกข์ และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างสมดุล ผมหวังว่า เรื่องราวนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ ให้ทุกคนรักษาความดีไว้ในใจ และใช้ชีวิตอย่างมีสติและความหวัง ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาจนถึงตรงนี้ หวังว่าเวรกรรมจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราก้าวผ่านชีวิตด้วยความสงบและมั่นคง นี่คือจุดสิ้นสุดของบทพูดเรื่อง เวรกรรมมีจริงไหม จากนิพพานสตูดิโอ ขอให้ทุกท่านโชคดีและพบเจอแต่สิ่งดีๆ ในชีวิตครับ